สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าคนรักเก่าของคุณนะคะ หรือว่าคนคุยเก่านะ คนเก่าๆของคุณเนี่ย ในช่วงเวลานี้นะคะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะรับชมรับฟังได้เพื่อความบันเทิงนะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่พลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 5 ไม้เท้านะคะ 8 ดาบค่ะ Justice นะ 8 เหรียญนะคะ แล้วก็มีพลังงาน 2 ดาบนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ มนมองว่าเป็นช่วงเวลาของการที่คุณนะคะจะเป็นตัวของตัวเองเนาะ มีความมั่นอกมั่นใจในการเป็นตัวตนของตัวเองมากๆค่ะ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าการที่เรามั่นใจเนี่ยมันทำให้อาจจะเกิดความ conflict กับคนรอบข้างได้นะคะ หรือรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของตัวเองอย่างเต็มที่เนาะ พลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ จะมีภาวะสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจ มันมีโอกาสของทางเลือกเข้ามานะคะ อาจจะมีความลังเล มีความสับสนในความรู้สึกเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ มนมองว่าช่วงเวลานี้ค่ะ อาจจะอยู่ในจุดที่ชาวธาตุไฟเองคุณกำลังที่จะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนาะ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณจะเลือกตัดสินใจหรือว่าคิดประเมินสิ่งต่างๆด้วยเหตุและผลนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ มนว่าชาวธาตุไฟเนี่ย คุณมองหาความสัมพันธ์ที่มีความแฟร์นะคะ ในความสัมพันธ์คือการให้การรับนะคะ สามารถที่จะเรียกว่าใกล้เคียงกันเท่าเทียมกันได้ คือมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์น่ะค่ะ ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งให้อยู่ฝ่ายเดียว ฝ่ายหนึ่งรับอยู่ฝ่ายเดียวแบบนั้นนะคะ หรือการ sharing อะไรต่างๆ หรือการที่สามารถพูดคุยกันได้ด้วยเหตุผลเนาะ คุณจะคัดเลือกนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยด้วยความถูกต้องมากกว่าถูกใจ แล้วก็มันมองว่ามันเป็นช่วงเวลาของการได้โฟกัสกับบางสิ่งบางอย่าง ที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ เหมือนกับคุณมีเป้าหมาย แล้วก็มีความพยายามอดทนมากๆ มีจุดที่ไปโฟกัสนะคะ หลายๆคนเนี่ยมีในเรื่องของเงื่อนไขข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมาในเรื่องของจิตใจเราในช่วงเวลานี้ด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอีกนะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มี 3 ถ้วย 5 ถ้วยนะจ๊ะ The Lover นะคะ แล้วก็มีภาพพลังงาน 10 ถ้วยนะคะขึ้นมาเนาะ ช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเนี่ยน่าจะอยู่ในจุดของการที่ได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะเป็นโอกาสเป็นทางเลือกทางความรักนะคะมนว่าคุณอาจจะได้พบปะนะคะกับสังคมใหม่ๆเพื่อนฝูงนะคะ มี connection ใหม่ๆเพิ่มเติมเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้แล้วก็มีทิศทางของโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งเรามองว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้มีความรักหรือมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามาทักเข้ามาทายคุณนะคะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ด้วยนะชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับมีบางเรื่องแหละที่รู้สึกว่ายังติดอยู่ในใจเหมือนกัน มันมีความเสียดายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นไพ่ขึ้นพลังงาน 5 ถ้วยมานะคะ มีพลังงาน 10 ถ้วยมาด้วยโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งเรามองว่า มีทิศทางนะคะในการที่มีความอบอุ่น มีความสุขสมหวังเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของพลังงานที่เป็นพลังงานดีๆอะเรารู้สึกว่ามันเป็นฟีลลิ่งความอบอุ่นใจนะคะขึ้นมาในช่วงเวลานี้ แล้วก็เห็นถึงพลังงานนะคะในรูปแบบของโอกาสนะคะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นฟีลลิ่งของความเป็นครอบครัวฟีลลิ่งของความรู้สึกว่า มีเรื่องราวดีๆอะที่เกิดขึ้นนะคะพลังงาน 10 ถ้วยเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่าคุณอาจจะได้เจอกับใครที่เรารู้สึกได้ถึงความผูกพันนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เขามีฟีลลิ่งความอบอุ่นอยู่ตรงนั้นน่ะ หรือว่าเติมเต็มความรู้สึกของตัวคุณได้ดีนะคะ มีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นได้เรียนรู้หรือเปิดโอกาสทางเลือกต่างๆเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพลังงานของคนเก่าๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของคนเก่าของคุณนะคะในช่วงเวลานี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยไพ่ขึ้นพลังงาน 7 ถ้วยนะคะ Adelita of Earth นะไพ่ขึ้น 1 ไม้เท้านะคะ The Hermit ค่ะ มีพลังงานไพ่ถ้วยขึ้นมานะคะ มนมองว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาเองก็อาจจะมี choice มีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ มีโอกาสทางความรัก มี passion นะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเนาะ เรารู้สึกว่าช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาของการที่ ได้มี ลักษณะในการที่เขาได้มีโมเมนต์ มีช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้ตัวตนของตัวเองด้วยค่ะ ได้ทบทวนอยู่กับตัวเอง มีช่วงเวลาในการตัดสินใจหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ ประมาณนี้ คือรู้สึกว่ามันมีการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นโอกาสทางความรักนะคะ แล้วก็มีทิศทางของ การที่คุณอาจจะ เห็นถึงพลังงานว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมีโอกาสของการเริ่มต้นการงานใหม่ๆนะคะ หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอะไรประมาณนี้ได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของพลังงานของคนคนนี้นะ พลังงานของคนเก่าของชาวธาตุไฟเพิ่มเติมนะคะ ไพ่ขึ้น2ถ้วยค่ะ Master of Fire นะคะ The Magician ไพ่พลังงาน9ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีพลังงาน5ดาบนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ ตัวคุณนะคะ มีโอกาสทางความรักเข้ามาเนาะ มนมีความรู้สึกว่า ตัวเขาเองเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสในนั้นน่ะด้วยนะคะ คือคนเก่าๆของคุณเนี่ย หรือตัวเขาเองในช่วงเวลานี้เนี่ย ตัวคนเก่าของคุณนะ เขาก็มีโอกาส มีช้อย มีทางเลือกเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานตัวเขานะ มนว่าเหมือนกำลังดึงดูดอะไรบางอย่างเข้ามา เขาน่าจะ checklist ไว้ในใจแล้วว่าเหมือนอยากได้คนแบบไหนค่ะ ในการที่จะเข้ามาแบบเป็นคู่ชีวิตมาเป็น partner นะคะ หรือไปกันต่อ พลังงานเหมือนกับคนที่กำลังมองประเมินดูความสัมพันธ์อยู่ พลังงาน9ไม้เท้าเนี่ย กำลังมองกำลังส่องดูอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ ดูการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะคะ พลังงานเขาก็มีอุปสรรคในเรื่องราวของเงื่อนไขทางจิตใจทางความรู้สึกเหมือนกันนะ แล้วก็มนมองว่ามันเหมือนมีแรงขับเคลื่อนอะไรบางอย่างค่ะ ที่เขากำลังทุ่มเทนะคะ กำลังที่จะเดินไปถึงจุดนั้นที่เป็นเป้าหมายของตัวเขานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรคือเป้าหมายของเขานะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ คนเก่าๆของคุณเนี่ยนะ เป้าหมายในความสัมพันธ์นี้ของเขาคืออะไรเหรอคะ ไพ่ขึ้นถ้วยขึ้นมา <laughs> 9ถ้วยก็มา Master of Air The Emperor นะคะ โอ้ 6ถ้วย มีความรู้สึกว่าเป้าหมายในความสัมพันธ์น่ะที่เขาตั้งไว้อะมนว่ามีในเรื่องราวของพลังงานความสุขนะคะ พลังงาน happiness ขึ้นมา ความสุข ความพึงพอใจนะคะ โอกาสทางความรักนะคะ การเคลียร์กับอะไรหลายอย่าง แล้วอยู่ในจุดที่ control ได้ อยู่ในจุดที่ควบคุมได้นะคะ มีการนึกถึงสถานการณ์เรื่องราว การอยากฟื้นฟูความทรงจำเรื่องราวความรู้สึกดีๆกับคนเก่าๆนะ ซึ่งเราถามถึงเนี่ยมนว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะหมายถึงคุณนะคะ เพราะว่าใน topic นี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในส่วนของความคิดความรู้สึกนะคะของเขาที่มีต่อชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ความคิดความรู้สึกที่มีต่อคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะไพ่ขึ้นสี่ดาบขึ้นมาค่ะ 5ถ้วยยังไงคะ มีไพ่พลังงาน3เหรียญนะคะ The Magician ค่ะ มีต่อชาวธาตุไฟนะ 10ถ้วย Nine of Cups พลังงานอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับคนที่ไม่ได้เป็นการจบกันไปขนาดนั้นน่ะ คือไพ่ขึ้นพลังงานสี่ดาบนะคะ สี่ดาบมันเหมือนเป็นการชะลอการเบรกการนิ่งไปนะคะ หรือว่ามันมีการพักกายพักใจพักใจกันไปประมาณนี้เบรกกันไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์ พลังงาน5ถ้วยขึ้นมาเหมือนมีคนที่เขารู้สึกได้ถึงความเสียดายเสียใจอะไรบางอย่างด้วยนะคะ คือมีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่รู้สึกว่าเหมือนเขารู้สึกเสียดายบางสิ่งบางอย่างค่ะ พลังงานเนี่ยขึ้นมาเหมือนกับการอยากหาดีลอยากหาข้อตกลงร่วมกัน อยากหันหน้าเข้ามาพูดคุยหรือเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆในความรู้สึกที่มีต่อคุณอันนี้เราพูดถึงถามถึงความรู้สึกที่มีต่อชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเสียดายโอกาสสถานการณ์ที่ผ่านมาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ตัดสินใจได้ดีกว่านี้ หรือแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดีกว่านี้นะคะ มันเหมือนมีเรื่องอะไรที่ยังจมอยู่อะไรที่เขายังมองอยู่ที่มันล้มไปอะนะถ้วยที่มันล้มไปอะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ติดอยู่ในใจคนคนนี้เหมือนกันนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้มนว่าเขาอยากที่จะหาข้อตกลง ปรึกษาหารือหรือหาแนวทางนะคะในการปฏิบัติที่เป็นการพัฒนาเรื่องราวต่างๆเนาะคือเรารู้สึกว่าคนคนนี้อยากคุยอยากดีลหาข้อตกลงที่มันเป็นประเด็นต่างๆอะให้มันมีจุดกึ่งกลางได้เพื่อจะได้รู้ว่าจะได้ไปต่อในทิศทางไหนนะคะพลังงานเหมือนกับคนที่ดึงดูดคุณเข้ามาเนี่ยแหละในความรู้สึกนี้ไม่ใช่แค่คุณดึงดูดเขาเขาก็ดึงดูดคุณมนว่าเขาตั้งลิสต์ตั้งธงไว้ในใจด้วยเกี่ยวกับในเรื่องราวพลังงานก่อนหน้านี้ที่ขึ้นมาของเขานะคะ มีพลังงานเก่าๆขึ้นมา พลังงาน6ถ้วย เป้าหมายที่ตั้งไว้ การอยากฟื้นฟูอะไรบางอย่าง คือในช่วงเวลาเนี้ยมนว่าเขาก็มี list มีธงไว้ในใจว่าอยากที่จะทำอะไรยังไงนะ มันมีพลังงาน10ถ้วยขึ้นมาด้วยโอกาสทางความรักนะคะ ไอ้เรื่องราวของการที่น่าจะได้มี feeling ที่ยังรู้สึกถึงคุณเนี่ย ก็รับรู้ได้ถึงความผูกพัน ความอบอุ่นหัวใจนะคะ นึกถึงโมเมนต์ นึกถึงช่วงเวลาดีๆ หรือตัวคุณในช่วงเวลานี้นะ มนว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ เป็นที่จับตาของหลายๆคนได้ feeling ที่แบบดีมากๆ คือเวลานึกถึงคุณขึ้นมาหรือความรู้สึกที่มีต่อคุณในตรงเนี้ยมนว่าเขาก็นึกถึงช่วงเวลา romantic time ช่วงเวลาดีๆ ระหว่างตัวคุณตัวเขานะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูในส่วนของพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะ พลังงานความคิดความรู้สึกนะคะของเขาต่อชาวธาตุไฟนะ คนเก่าของคุณในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Devil นะคะ 10 ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบ The Hierophant ไพ่ขึ้น Page of Wands นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ ช่วงเวลานี้เลยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มองว่าคนเก่าๆของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟเขาเหมือนรอจังหวะเวลาการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าคิดว่าในช่วงเวลานี้คุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีการ progress อะมันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ ทิศทางในช่วงเวลานี้เห็นถึงความชัดเจนอะไรบางอย่างเนาะ Queen of Swords นะคะ แล้วก็มนมองว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่คนคนนี้นะ เขาน่าจะรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง ความพันผูกนะคะ แรงที่แบบรู้สึกว่ามันดึงดูดซึ่งกันและกัน การมีเสน่ห์นะคะ หรือว่าอะไรหลายอย่างที่มันเป็น passion ระหว่างตัวคุณตัวเขา มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่พันผูกตัดกันไม่ขาดอะไรแบบนี้นะ คือมันมีในรูปแบบของความรู้สึกว่าเหนื่อยหนักแต่อยากพยายามอะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อยากดีลอยากหาข้อตกลงร่วมกันเนี่ย อันนี้คือรู้สึกว่าพลังงานขึ้นมาชัดกับประเด็นปัญหาอะไรต่างๆนะคะ มนว่าเขาน่าจะอยากหันหน้าเข้ามาพูดคุยกับคุณเพื่อหาข้อตกลง หาข้อยุติในปัญหา แล้วก็เป็นการปล่อยวางกับปัญหานั้นๆนะคะ พลังงานภาพรวมมันมีจุดที่เริ่มต้น มีจุดที่ต่อติดเนาะในความสัมพันธ์นะ เห็นถึงพลังงานนะคะ โอกาสความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เหมือนเขารอจังหวะเวลาการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ตัวคนคนนี้นะ เขาคิดถึงชาวธาตุไฟอยู่หรือเปล่านะคะ รู้สึกคิดถึงคุณอยู่ไหมในช่วงเวลานี้นะ King of Swords นะคะ The Moon ค่ะ คิดมากนะ Queen of Pentacles The Empress แล้วก็ The Emperor <laughs> มันว่าเขาแอบคิดว่าตัวคุณตัวเขาเนี่ยเข้ากันจริง ๆ เลยนะ คู่กันจริง ๆ เลย เหมือนกับว่ามีอะไรที่ลิงก์เชื่อมต่อถึงกันทั้ง The Empress The Emperor หรือมีอะไรที่คล้ายกัน หรือเขาอาจจะแอบคิดว่าตัวคุณตัวเขาก็มีอะไรที่มันลิงก์มันเชื่อมต่อมันเหมาะสมกันนะ ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่ามันก็เป็นในทิศทางที่เขานึกนะ มันเป็นลักษณะของการที่คิดว่าจะเจอคนที่ตรงตามอุดมคติตรงตามที่คิดไว้ใน list ในสเปกอะค่อนข้างยาก และตัวคุณก็เป็นแบบหนึ่งในนั้นนะคะ มันมองว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม มองว่าคิดนะ เห็นถึงความชัดเจนในเป้าหมายของตัวเขาแล้วนะคะ ตอนนี้คิดมากเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะ The Moon เนี่ยมนว่ามีความวิตกกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาด้วยนะ ตัวคุณในช่วงเวลานี้อาจจะอยู่ในจุดที่มีความพร้อมมากๆ หรือมีความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูกันหน่อยนะว่าคนคนนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะเขาเนี่ยมีแนวโน้มเนาะในการที่จะ take action นะคะ หรือทำอะไรให้คุณได้รับได้รู้บ้างนะคะ จะทำอะไรไหมหรือจะไม่ทำอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูซิคนเก่าของคุณเนี่ยนะคะ ในช่วงพฤษภาคมนี้ไพ่ขึ้น Justice นะคะ 9 เหรียญ 1 ดาบค่ะ มีไพ่พลังงาน 10 เหรียญนะคะ แล้วก็ 8 ดาบเนาะ คุณว่าคนคนนี้ก็ยังมีกำแพงทางความรู้สึกอยู่นะ แต่คุณก็คงจะพอได้เห็นถึงการสื่อสารอะไรมา ความชัดเจนบางอย่างนะคะ อยากเติมเต็มความรู้สึก อยากที่จะทำให้มันเป็นภาพรวมบรรยากาศของพื้นที่สบายใจ พื้นที่ safe zone ที่เกิดขึ้นนะคะ ในบรรยากาศตรงนี้แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์มันได้กลับมาพูดคุยกันด้วยเหตุและผล มีความแฟร์นะคะ เกิดขึ้นประมาณนี้เห็นถึงพลังงานความสุขที่จะส่งตรงออกมานะคะ คือเรารู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการ treat ตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อน เตรียมความพร้อมตัวเองให้อยู่ใน step ของความมั่นคง การงาน การเงินใน way ต่างๆนะคะ เหลือไว้ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรอีกนะคะคุณขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนที่จะเกิดขึ้นนะ พลังงานนะคะ คนคนนี้เนี่ย คนเก่าของชาวธาตุไฟนะคะ เขาจะ take action นะคะ หรือทำอะไรมาให้ชาวธาตุไฟได้รับรู้บ้างคะไพ่ขึ้น Queen of Swords Knight of Wands นะคะ Queen of Cups มีไพ่พลังงาน 9 ดาบนะคะ 4 ดาบ Judgment นะคะ คือรู้สึกว่าการ take action ของเขานะ มันมีในเรื่องของการฟื้นฟูสิ่งเก่าๆขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ยังแอบมีความคิดมากคิดฟุ้งอยู่ในความรู้สึกเหมือนกันนะสำหรับคนคนนี้นะคะ พลังงานมีแรงขับเคลื่อน พลังงานมีความชัดเจนเกิดขึ้น แล้วก็เห็นถึงโอกาสในเรื่องราวที่จะมีการฟื้นฟูนะคะ คือมันมีการพักเบรกแหละ เพื่อที่จะฟื้นฟูจิตใจ แล้วก็มาในรูปแบบ way ที่เป็นการ take action ในรูปแบบของการให้แสดงออกถึงความรู้สึกนะคะ การเอาใจใส่นะคะ บางคนออกแนวแบบการแสดงออกของความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะ sensitive ด้วย แต่คุณก็จะได้เห็นถึงความชัดเจนหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาของเขานะ ทีนี้เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะว่า เวลาที่เขามีการ take action มาแล้วนะคะ ความรู้สึกของชาวธาตุไฟล่ะ หลังจากที่เขามีการ take action มาถึงคุณนะคะ คุณเองอ่ะจะมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่ขึ้นพลังงาน4ไม้เท้านะคะ 1ดาบค่ะ The Moon ไพ่พลังงาน 5 ไม้เท้านะคะ Seven of Cups แล้วก็ 3 ถ้วยนะคะ ถามว่าพอเขา take action มาแล้วเนี่ย ตัวคุณรู้สึกยังไง มนว่าคุณเองก็แอบมีความรู้สึกว่า มันมีในเรื่องของการขัดแย้ง conflict ในความรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็ยังเป็นตัวตนของตัวเองมากๆนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีอีโก้ขึ้นมาด้วย คือมันมีพลังงานอีโก้ขึ้นมา มีพลังงานความวิตกกังวลบางอย่างขึ้นมานะคะ แต่ก็เห็นแหละว่ามีการชัดเจน มีการสื่อสารอะไรบางอย่างที่มากขึ้น แล้วก็พอ3ถ้วยขึ้นมาเนี่ย เรารู้สึกว่าตัวคุณก็รู้สึกงั้นก็ keep connect คนคนนี้ไว้ได้ เป็นแบบกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนอะไรแบบเนี้ย ก็เชื่อมต่อคุยกันได้ประมาณนั้น มันมีทิศทางของโอกาสความมั่นคงที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ คนคนนี้มนว่าคุณอาจจะเปิดโอกาสมองเขาเป็น choice หนึ่งก็ได้นะในตัวเลือกของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะมีการติดต่อสื่อสารคุณมายังไงนะคะ มาดูซิเรื่องราวของอะไรนะคะ Two of Swords นะคะ 4ถ้วยค่ะ King of Pentacles นะคะ ถึงชาวธาตุไฟด้วยเรื่องราวของอะไรในพฤษภาคมนี้ Page of Cups The Empress นะคะ ถามว่าจะมาพูดมาคุยเรื่องอะไรหรอ เห็นถึงในเรื่องของการเดินทางได้ เห็นถึงในเรื่องของการที่พูดถึงความสำเร็จ หรือว่าการที่คุณอาจจะ success กับบางเรื่องนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจที่ต้องเลือกอาจจะมีการปรึกษาหรือว่าต้องการการ support อะไรบางอย่างนะคะ คนคนนี้มนว่ามาในเรื่องของการจะช่วย support หรือว่ามาในเรื่องของการที่จะเป็นมุมมองของการสื่อสารการเริ่มต้น บางสิ่งบางอย่างเนาะ อาจจะคุยกันใน way ที่มันเป็นความสมบูรณ์ในชีวิตเป้าหมายอะไรต่างๆด้วยก็ได้ หรือจุดที่แบบเหมือนต้องตัดสินใจอะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ พลังงานเพิ่มเติม ในส่วนของทิศทาง outcome ในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะไพ่ขึ้นพลังงาน The Magician ค่ะ 8 ดาบนะคะ Seven of Pentacles นะคะ The Chariot นะคะ Queen of Wands แล้วก็มีไพ่พลังงานเด็กถือไม้เท้านะคะ โอกาสในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็นโอกาสของการที่มีการเรียนรู้นะคะ มีการ learning ระหว่างกันและกันนะคะ outcome เนี่ยมนรู้สึกว่าก็ยังมีกำแพงทางความรู้สึกอยู่นะสำหรับชาวธาตุไฟเองอะแต่ตัวคุณก็เหมือนพยายามที่จะสามารถที่จะมีแรงขับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างที่จะนำพาตัวเองให้ไปอยู่ในทิศทางที่เราตั้งเป้าหมายไว้ที่เรา planning ไว้หรือสิ่งที่เราคิดในการที่จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามานะคะมนว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่ในช่วงของการวางแผนว่า เอ๊ะ จะไปยังไงต่อ จะไปยังไงดี มันมี way ของการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ด้วย แต่ตัวคุณก็เหมือนขอใช้ระยะเวลาในการประเมินดูพฤติกรรมหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมหน่อยในส่วนของทิศทาง outcome ล่ะ ระหว่างตัวคุณแล้วก็คนเก่าๆของคุณเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรในช่วงพฤษภาคมนี้นะ เป็นอย่างไรคะชาวธาตุไฟมาดูกันไพ่ขึ้นพลังงาน 5 ถ้วยนะคะ 10 ถ้วยค่ะ King of Cups ราชาถือถ้วย เอา The Sun นะคะ The Wheel Fortune ค่ะ แล้วก็มีพลังงาน 9 เหรียญ จริงๆ outcome โอเคเลยทีเดียวนะ คือเรารู้สึกว่าภาพรวมมันมีการเริ่มต้นนะคะ The Sun เป็นพลังงานการเริ่มต้น เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานที่ดีๆนะ พอ The Wheel of Fortune ขึ้นมาต่อเนี่ย มันรู้สึกว่ายังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น หรือมีการเริ่มต้นที่ดี มีทิศทางในความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์มันคงเป็นการรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ แล้วอาจจะมีการ progress ไปในทิศทางที่เป็นเป้าหมายนะ ทีนี้เนี่ยมองว่าก็ยังมีเรื่องบางเรื่องแหละที่ยังติดอยู่ในใจ 5 ถ้วยมันเหมือนกับเราก็ยังมองกับสถานการณ์ที่มันเคยผิดพลาด หรืออะไรที่ผ่านมาอยู่ พลังงาน 9 เหรียญขึ้นมานะคะ ความสุข ความพึงพอใจอะไรที่เป็นรู้สึกว่าเป็นการที่คุณสามารถ treat ตัวเองได้ด้วยตัวเองแบบ 100% ดูแลตัวเอง การงาน การเงินสิ่งต่างๆ ความสุขที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มาจากตัวเราประมาณนี้ คือเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ไปคาดหวัง เหมือนกับไม่ได้คาดหวังกับอีกฝ่ายมากจนเกินไปนะคะ ก็เหมือนอยากเป็นผู้ให้กันมากกว่า คือพลังงานมันก็มีในเรื่องของการ support ในเรื่องของจิตใจนะ แล้วก็มีการ support ในเรื่องของพลังงานที่เป็นความรักความสัมพันธ์บางอย่างนะคะ คือเรารู้สึกว่า เรื่องของจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเนี่ย พลังงานก็ขึ้นมา 10 ถ้วยนะคะ ความรู้สึกของ outcome เนี่ยมนว่าคุณก็ได้รับความรู้สึกว่ามันเป็นการเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เขาอยากที่จะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 9 ดาบ 7 ถ้วย 1 ไม้เท้า 6 เหรียญ มีพลังงาน 2 เหรียญนะคะ แล้วก็มีพลังงาน The Chariot นะคะ มนมองว่าไพ่เขาอยากจะแนะนำในเรื่องราวของการวางแผนนะคะ การแชร์ริ่งสิ่งต่างๆ หรือการจัดสมดุล จัด balance ให้กับชีวิตของตัวเราเองนะคะ มนว่าช่วงเวลานี้ต้องเรียงลำดับความสำคัญว่าอะไรสำคัญก่อนต้องทำก่อนนะคะ คืออาจจะทำอะไรตามความรู้สึกตัวเองไม่ได้ขนาดนั้น เพราะมันต้องมีลำดับสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็แบ่งจัดสรรเวลาให้ดีนะ ภาพรวมคุณน่าจะมีโอกาสอะไรที่เข้ามานะคะ มี choice มีตัวเลือกอะไรที่คุณต้องพิจารณาตัดสินใจนะคะ ลองดูในเรื่องราวของความแฟร์ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะ แล้วก็การวางแผนของเราเนี่ยแหละ planning เป็นสิ่งที่จะทำให้เราตอบโจทย์ได้ว่าตัวเราต้องการความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ อย่าวิตกกังวลหรือว่าคิดมากจนเกินไป มนว่าหลายๆคนมีในเรื่องของการคิดมากจนส่งผลต่อสุขภาพในการนอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีชาวลัคนาราศีอะไรที่เป็นคนเก่าๆของคุณบ้างอะนะคะ ชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ราศีมังกรค่ะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีเมถุน แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ